ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ผมจะเป็นเด็กปั้นคนต่อไป ที่ขึ้นสู่ชุดใหญ่ของเชลซี เมสัน เมาท์ยุคที่โรมัน อบราโมวิชเข้ามาทำทีมเชลซี ที่นั่นกลายเป็นศูนย์รวมดาวรุ่งชั้นเลิศ ทีมไปคว้าตัวนักเตะเยาวชนมากมายมาจากทั่วโลกเข้ามาสู่ศูนย์ฝึก เพื่อสร้างอนาคต แต่มันก็ทำให้การแข่งขันในทีมสูงตามไปด้วย และเด็กปั้นของทีมที่ขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้คนสุดท้ายคือจอห์น เทอร์รี่ แต่เมสัน เมาท์ตอน 8 ขวบบอกว่าเขาจะเป็นคนต่อไปเองและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับตั้งแต่จำความได้ผมก็มีฟุตบอลอยู่เคียงข้างเสมอนี่คือคำบอกเล่าจากปากของเมสัน เมาท์ที่นิยามวัยเด็กของตัวเองมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับเขาเติบโตใกล้ชิดกับฟุตบอลมาเสมอพ่อของเขาโทนี่เมาท์เป็นนักฟุตบอลระดับกึ่งอาชีพจากนั้นก็มาทำงานเป็นโค้ชให้กับทีมระดับนอกลีกนั่นทำให้เป็นการผลักดันลูกชายให้รักเกมลูกหนังไปในตัวเมาท์เติบโตมาในเมืองปอร์ตสมัธเข้าทีมท้องถิ่นตั้งแต่ยังเล็กๆแค่ 5-6 ขวบก็มาเตะบอลข้างถนนกับเพื่อนแถวบ้านแล้วเขาเล่าว่าช่วงนั้นเขาก็เล่นกับทีมท้องถิ่นแล้วบอฮันโรเวอร์คือทีมแรกในชีวิตของเขาหลังจากอยู่ที่นั่นระยะหนึ่งก็ไปอยู่กับยูไนเต็ดเซอร์วิสปอร์ตสมัธที่นั่นทำให้ฟุตบอลของเขาจริงจังขึ้นเมาท์บอกว่าที่นั่นเขาได้เล่นกับเด็กที่โตกว่า 1-2 ปีและความโดดเด่นของเขาก็เข้าตาบรรดาแมวมองของสโมสรชั้นนำอย่างปอร์ตสมัธทีมท้องถิ่นหรือทีมเมืองอื่นอย่างเซาท์แฮมป์ตันหรือแม้แต่เชลซีก็ให้ความสนใจในตัวเขาแต่ด้วยอายุที่ยังน้อยแค่ 5-6 ขวบเขายังไม่สามารถเซ็นสัญญากับทีมไหนได้เลยแบบถูกต้องตามกฎแต่เขาก็ได้ไปลองซ้อมกับทีมต่างๆเพื่อลองเชิงดูแน่นอนว่าปอร์ตสมัธเป็นทีมใกล้บ้านครอบครัวและตัวเขาก็ชอบปอร์ตสมัธเขาจึงลองไปซ้อมที่นั่นดูก่อนแล้วก็ลองไปที่เซาท์แฮมป์ตันและเชลซีพอได้ไปลองดูหลายๆที่เขาก็เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนการฝึกสอนสนามซ้อมอุปกรณ์เชลซีที่เป็นทีมใหญ่ก็ย่อมได้เปรียบกว่าอยู่แล้วจึงไม่แปลกใจที่เมาท์จะตกหลุมรักที่นั่นเขาเลือกเชลซีแต่พ่อก็ขวางไว้เพราะพ่อบอกว่านักเตะเชลซีคนสุดท้ายที่ขึ้นชุดใหญ่มาได้มีแค่จอห์น เทอร์รี่นะลูกลูกไปอยู่ที่นั่นจะได้มีโอกาสสักแค่ไหนกันเชียวคำตอบของเมาท์คือผมจะเป็นคนต่อไปเองมันบอกชัดๆว่าเด็กคนนี้มันโคตรแน่เมาท์ได้เล่าว่าตัวเองเนี่ยมาอยู่เชลซีจริงๆจังๆตอนอายุ 8 ขวบขึ้นรถไฟจากปอร์ตสมัธมาลอนดอนในทุกวันศุกร์สิ่งที่ดึงดูดให้เด็กอายุขนาดนั้นยอมนั่งรถไฟ 2 ชั่วโมงมาซ้อมทุกสัปดาห์คืออะไรสิ่งที่พ่อของเขาพูดไว้มันไม่มีผิดครับการแข่งขันในทีมเชลซีสูงมากมีแต่ดาวรุ่งฝีเท้าดีอยู่เต็มไปหมดแต่เมาท์กลับบอกว่าเขาหลงไหลการแข่งขันของที่นี่เขารักที่จะได้เล่นกับผู้เล่นที่เก่งกว่าตัวเองสิ่งเหล่านี้เป็นการผลักดันให้เขานั้นก้าวหน้าและหน้าที่แห่งนั้นเองที่เขาได้พบกับเพื่อนสนิทอย่างดีแคนไรท์ไรท์ได้เคยเล่าว่าเขากับเมาท์เจอกันมาตั้งแต่ยังเด็กสนิทกันเพราะเจอกันบ่อยมากสัปดาห์ละ4 ครั้งตั้งแต่อายุ 8 ขวบจนถึง 14 แต่ก็ต้องแยกย้ายกันไปเพราะไรท์เลือกจะย้ายไปอยู่กับอะคาเดมี่ของเวสต์แฮมเพื่อโอกาสในการลงสนาม สิ่งที่ทั้งคู่ฝันไว้ร่วมกัน คือหวังว่าคงจะมีโอกาสได้เล่นด้วยกันอีกครั้ง ตอนเป็นนักเตะอาชีพแล้ว สิ่งนั้นไม่เกิดขึ้นครับ ทั้งคู่เติบโตขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของตัวเอง เป็นคู่แข่งกันในสนาม ขณะที่ระดับทีมชาติ เมาท์ติดทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนขึ้นมาเรื่อยๆ ขณะที่ไรท์เองก็ติดทีมเยาวชนของไอร์แลนด์ขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกัน แต่ใครจะรู้ครับ สุดท้ายฝันของทั้งสองคนก็เป็นจริง เพราะไรท์ถูกทีมชาติอังกฤษดึงตัวมาเล่นให้ทำให้ได้เล่นเคียงข้างกันอีกครั้งในทัพของสิงโตคำราม ย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เติบโตมา เมาท์เล่นตำแหน่งกองกลาง เขาจึงมีกองกลางระดับโลก อย่างลูก้าโมดริชและอันเดรสอิเนสตาเป็นไอดอล แต่ไม่ใช่แค่นั้น เพราะรุ่นพี่ในทีมเชลซี อีกหลายคนที่เขาเอาเป็นเยี่ยงอย่าง เขามักจะเข้าไปหาจอห์นเทอร์รี่และดาวิดลุย ทุกครั้งที่มีโอกาสได้ซึมซับหลายอย่างมาจากตำนานเหล่านั้น อีกคนที่เมาท์เอาเป็นต้นแบบคือแฟรงค์แลมพาร์ดความทุ่มเทของเขา ความขยัน พลังกายที่ไม่มีวันหมด รวมไปถึงสไตล์ วิธีการเล่น หลายอย่างมันเหมือนถอดแบบมาจากแลมพาร์ดแทบทั้งสิ้น นั่นจึงไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ เมื่อฤดูกาล 2018-2019 แลมพาร์ดอยากให้เขาไปช่วยตอนคุมดาร์บี้ เมาท์จึงตอบตกลงทันที สมัยยังเป็นเยาวชน เขาเคยถูกส่งตัวไปให้วีเทสในฮอลแลนด์ยืมตัว การไปเล่นไกลขนาดนั้นไม่ง่ายเท่าไหร่ครับ แต่การจะขึ้นสู่ชุดใหญ่ก็ยังไม่มีโอกาสเช่นกัน ตอนนั้นมีแลมพาร์ดที่อยากให้เขาไปเล่นให้ที่ดาร์บี้ และสตีเวนเจอร์ราร์ดที่อยากยืมเขาไปเล่นให้เรนเจอร์ เช่นกันดูเป็นตัวเลือกที่ดีทั้งคู่ครับ แต่เมาท์ตัดสินใจไม่ยากเลย การได้ไปช่วยเหลือแลมพาร์ดเป็นสิ่งที่เขาอยากทำมากกว่าอยู่แล้ว และที่นั่นเขาได้ลงเล่น 44 นัด ยิงไป 11 ประตูในทุกรายการ และพาทีมเข้าไปเล่นเพย์ออฟได้ แม้จะเลื่อนชั้นมาไม่สำเร็จก็ตามครับ ฤดูกาลถัดมาแลมพาร์ดมาคุมเชลซี ประกอบกับที่ทีมซื้อนักเตะใหม่ไม่ได้ เมาท์จึงถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่อย่างจริงจัง พร้อมกับเซ็นสัญญายาว 5 ปี ซึ่งจะหมดลงในปี 2024 และเขาก็ยึดตัวจริงกับเชลซีมาได้โดยตลอดครับ เขากลายเป็นตัวหลักของสิงห์บลูที่มาจากศูนย์ฝึกคอบแฮมต่อจากจอห์นเทอร์รี่ได้จริงๆ เหมือนอย่างที่เขาบอกพ่อไว้ในตอนเป็นเด็กครับ คาแรคเตอร์ของเขากับเชลซีนั้นชัดเจน ถึงขั้นที่จอห์นเทอร์รี่บอกว่าเขาเหมาะจะเป็นกัปตันทีมคนต่อไป ต่อจากเซซ่าแอสปิลิเกตาแต่มาถึงซีซั่นนี้เขาบาดเจ็บบ่อย ประกอบกับทีมเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ หลายอย่างไม่ชัดเจน ตัวเขากับเชลซีคุยกันไม่ลงตัวเรื่องสัญญาฉบับใหม่ สื่อคาดว่าทีมอยากจะกดค่าเหนื่อยให้น้อย แต่จะให้เป็นสัญญาระยะยาวมากๆ 7 ปี 8 ปีแทน ซึ่งเมาท์นั้นไม่โอเค นั่นทำให้เขาจะเหลือสัญญาอีกปีเดียวเท่านั้น จนกลายเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนักในตอนจบฤดูกาลนี้ เราไม่รู้หรอกครับว่าสถานีต่อไปเมาท์จะไปอยู่ที่ไหน แต่จะยังไงก็ตาม ฝีเท้าคุณภาพจะตามเขาไปด้วยอย่างแน่นอนครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ